วันนี้
ฮะ
นะคะไทยสร้างไทย
ฮะ
เราประกาศที่จะเป็นทางเลือกใหม่
ครับ
เพราะเราเห็นว่าสองฝั่งที่ขัดแย้งกันนั้นเนี่ย
อืม
ไม่มีทางที่จะใครได้มาก็ไม่มีทางที่จะทำให้ปัญหาประเทศจบ
ครับ
นะคะ หน่อยไม่ได้ว่าอยู่ตรงกลางตรงไหนแล้วกันหน่อยเสนอตัวเองและพรรคไทยสร้างไทยของประชาชนเป็นทางเลือก ใหม่ นะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยยังไม่ลงสนามหน่อยยัง
ครับ โอเค
ยืนยันว่า หน่อยต้องการที่จะ ผลักดันพรรคที่เป็นสถาบันที่ชื่อไทยสร้างไทยนี้ให้เป็นทางรอดและทางเลือกของประเทศ
โอเค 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 โอเคที่บอกว่า จะอยู่ตรงกลางๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ได้พูดตรงกลางเลยค่ะไม่เคยพูดตรงกลางเลย
ถ้าฉะนั้นยืนอยู่ตรงไหนอ่ะ
เราอยู่ฝั่งประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
นะคะ ฝั่งประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและไม่สนับสนุน
ฮะ
สิ่งที่เรียกว่าการทำ อำนาจนิยม
ฮะ
ที่เป็นเผด็จการ
ฮะ ฮะ
ดังนั้นไทยสร้างไทยจึงมีจุดยืนว่าเราต้องทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตการเมืองก่อนและเราเสนอตัวเป็นทาง
โอเค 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 โอเค
เลือกใหม่เป็นทางรอดใหม่ มันไม่จำเป็นที่ต้องมีสองขั้วนี่ค่ะ
โอเค
และไม่ได้แปลว่าตรงกลางนะเราเสนอขั้วใหม่
โอเค โอเค
ค่ะ
คนที่ประกาศจุดยืนทางการเมืองแบบนี้อยู่ตรงนี้นะ ไม่ซ้ายไม่ขวานะ
ไม่ใช่
เสนอเป็นทางเลือกใหม่นะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องไม่ซ้ายไม่ขวาในเสนอเป็นทางเลือกใหม่
โอเค เป็นทางเลือกใหม่
คือขั้วที่เขามีอยู่เนี่ยเราก็เห็นความขัดแย้งแล้ว
ฮะฮะ สามารถร่วมกับเขาได้ทั้งสองขั้วป่ะ
ต้องดูค่ะวันท้ายที่สุดเนี่ยยังไม่ทราบว่าขั้วที่มีอยู่ในปัจจุบัน
อือหือ ฮะ
จะแปลงสภาพเป็นอย่างไร
ฮะ
ก็เราก็เห็นแล้วว่า
ฮะ
มันมีการตั้งอยู่ระดับไปทั้งนั้นนะคะ
ฮะ
แล้วก็วันนี้เราอยู่โลกวูค่า
ครับ ฮะ
นะคะ
ฮะ
จะไปอภินิจตั้งแต่วันนี้เนี่ย
ฮะ
เรายังไม่ทราบเลยไม่อยากจะเอ่ยชื่อพรรคแล้วกัน
โอเค โอเค
ว่าที่เขาทะเลาะกันอยู่เนี่ย
ฮะ
เขาจะกลายเป็นกี่พรรค
ฮะ
ที่เป็นผู้มีอำนาจอยู่เนี่ย
ฮะ ฮะ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย เราตั้งใจทำของตัวเราเองเหมือนม้าเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะเราตั้งใจทำตัวเราเองให้แข็งแรงที่สุด
ครับ ครับ
ให้ประชาชนเห็นว่า
อือหือ
เรา สามารถที่จะเป็นทางเลือกทางรอดให้กับประเทศ
ครับ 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 ครับ
30 ปีทางการเมืองของหน่อย
ครับ
ไม่หนึ่ง ในทำงานยากยากยากเนี่ยสำเร็จเพราะมอตโต้ที่บอกทำงานจริงจังแล้วก็ฟังเสียงประชาชนในทำงานยากทุกอย่างสำเร็จผ่านวิกฤตของประเทศมาเยอะ
ครับ โอเค ครับ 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 ครับ
นะคะแล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน
อือหือครับ
หน่อยไม่เคยมีเรื่องทุจริต
ครับ
คอร์รัปชันนะคะนอกจากเรื่องที่โดนกลั่นแกล้ง
ครับ
คอมพิวเตอร์900 ล้านซึ่งในที่สุด
สมัยกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ในที่สุดก็ชนะตั้งแต่ปปช.แล้วก็ทุกศาลนะคะ
ครับ โอเคโอเค
ไปพิสูจน์ตัวเองดังนั้นวันนี้หน่อยก็พิสูจน์ตัวเองว่าหน่อยกำลังทำทางเลือกใหม่ให้กับประเทศไทยจะเลือกทางเลือกใหม่หรือจะอยู่กันอย่างเดิม
โอเค ครับ โอเค ครับ